สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ 16 เมษายนนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลพระเอกหลักอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับ วันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ 1 คู่ครับในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งของบ้านเรา เป็นการเจอกันระหว่างเอเนอร์เกติกครับเปิดบ้านพบกับโกโรเดย่านะครับเอเนอร์เกติกหลังจากออกสตาร์ทฟอร์ม3นัดแรกเนี่ยชนะรวดครับเก็บมา 9 แต้มเต็ม เกมล่าสุดครับสะดุดแพ้ต่อตอร์ปิโดเบลา 0-2 ทำให้จุดนี้ครับเรียกว่าน่าจะเสียทรงความมั่นใจพอสมควรครับแม้วันนี้ครับจะเล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับแต่เจอกับทางโกโรเดย่าครับซึ่งฟอร์มเนี่ยถือว่ากระเตื้องดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ2เกมหลังสุดครับชนะคู่แข่งเก็บ 6 แต้มเต็มเกมรับเนี่ยไม่เสียเลยนะครับสถิติเก่ายามเจอกันถือว่าทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับ4เกมหลังสุดเนี่ยที่ดวลกันพวกเขาเนี่ยโกโรเดย่าชนะ 2 เสมอ 2 นะครับเกมรับไม่เสียเลยวันนี้ครับมาเยือนแท็กติกในระกลุ่มรอโต้นะครับ 4-3-3 คู่เซนเตอร์อย่างเซอร์เกย์อูเซนยาครับจับคู่กับมิรานยอกซิโนวิชเนี่ยกำลังลงตัวแล้วก็ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยมีกองหน้าตัวเก่งนะครับอย่างอาร์ตยอมอาร์คิปอฟเนี่ยเป็นตัวที่เด็ดเพราะฉะนั้นจุดนี้ครับผมมองว่าดูแล้วทีมเยือนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วก็เป็นทีมที่เรียกว่าเกมรับเหนียวแน่นได้จังหวะโต้กลับได้ดีครับทางเจ้าถิ่นครับดูแล้วเนี่ยฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้เอเนกติกครับเป็นต่อที่ 0.5 คู่นี้ครับเชียร์ทางบอลรองเชื่อว่าโกโรเดย่าชั่วโมงนี้สู้ได้แล้วก็อย่างน้อยครับจะบุกมาเก็บแบ่งแต้มกลับออกไปได้เชียร์โกโรเดย่านะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ